วันนี้มีจักตัวครับ
มีสองโตจ้า
มีถึงราคาเกษตรกรแล้วก็ราคาประกวดเด้อพี่น้องมื้อนี้
ส.ศิริชัยฟาร์ม บริการขนส่งงัวควายทั่วประเทศ ประสบการณ์การขนส่งงัวควายมากกว่า สาม ปี บริการพี่น้องแบบ วี ไอ พี เลย รวดเร็วทันใจ แถมยังมีบริการเก็บเงินปลายทาง โอนเงินให้พี่น้องทันที สนใจใช้บริการเบอร์โทรศัพท์ ศูนย์ เก้า เก้า หนึ่ง ห้า เจ็ด เจ็ด สอง ศูนย์ หนึ่ง และ ศูนย์ หก สอง ห้า แปด สี่ หก เก้า เจ็ด เจ็ด รับรองบ่ผิดหวังพี่น้องเอ้ย
สวัสดีครับ ยินดีต้อนรับเข้าสู่ช่องชนัฐปภาฟาร์ม มื้อนี้สิพาพี่น้องมาเปิดราคาควายคือเก่าแล้วครับ อย่าลืมกดติดตามเพื่อสิบ่ได้พลาดคลิปดีๆ ราคาควายถึกๆ ไปเบิ่งกันเลยครับ พาพี่น้องมาเบิ่งควายงาม สวัสดีครับ
สวัสดีจ้า
ครับมื้อนี้เราอยู่กับน้องหยังขอแนะนำตัวเนี่ย
น้องกาฟิวส์จ้า
ครับวัยรุ่นเลี้ยงควาย พิกัดเราอยู่ไสน้องกาฟิว
อยู่บ้านหนองทุ่มจ้า ตำบลวังหินลาด อำเภอชุมแพ จังหวัดขอนแก่นจ้า
มื้อนี้มีจักตัวครับ
มีสองโตจ้า
มีถึงราคาเกษตรกรแล้วก็ราคาประกวดเด้อพี่น้องมื้อนี้ มาเบิ่งตัวแรกก่อน เราชื่อว่าน้องอีหยัง
เกสรจ้า
น้องเกสร ความสูงเราเท่าใดน้องกาฟิว
ร้อยห้าสิบเอ็ดบวกจ้า
ร้อยห้าสิบเอ็ดบวกพี่น้อง เป็นควายแม่สาวเนาะ
จ้า อายุสองปีแปดเดือนจ้า
สองปีแปดเดือน เราเป็นลูกตัวใด
ลูกโบซีพีจ้า
โบซีพี ลำตัวนี่ว่ามันยาวอาดลาดเด้อพี่น้อง ปันควายผูก ตอนนี้ผสมไว้ไปน้องกาฟิว
ผสมเจ้าแบงค์ไว้จ้า แต่ว่าติดแล้วล่ะจ้า
ติดแล้ว
ได้สองเดือนแล้วจ้า
ประกันท้องเนาะ
ประกันท้องจ้า
มีเอกสารพร้อมแม่นบ่
เพิ่นเฮ็ดเป็นหนังสือแหมจ้าเพิ่นบ่เฮ็ดใบจ้า
อ๋อเฮ็ดเป็นหนังสือไอ้ขาวๆนั่นบ่
จ้า
มีเอกสารยืนยันอยู่พี่น้อง
มีหลอดอยู่แต่ว่าเพิ่นบ่เฮ็ดชื่อใส่
มีหลอด ครับ
เพิ่นย้านเอาไปตั๋วกัน <laughs>
เพราะว่ารับประกันท้องเรียบร้อย กับตัวใดก็ท้องกับตัวใด
เจ้าแบงค์จ้าพ่อของเก้าเจริญจ้า
เจ้าแบงค์ พ่อของเก้าเจริญ มาเบิ่งรายละเอียด ไว้ใส่ใหญ่ๆจั่งซี้หาบ่พ้อแล้วพี่น้อง แม่สาว อ่องคอเราก็มี ถึงบักพร้าวแข้งขาใหญ่มีตำหนิบ่น้องกับฟิวเนี่ย
บ่มีตำหนิจ้า
ตาแต้ม แก้มจ้ำเบิด ลำตัวยาว หางก็เหยียบลากดิน ขนาดท้องสองเดือนหนึ่ง คันสนใจก็มาเบิ่งตัวจริงทีเด้อพี่น้อง มื้อนี้เขาเปิดราคาไว้เท่าใดน้องกาฟิว
โลสองขีดจ้า
หนึ่งกิโลกับอีกสองขีดเด้อพี่น้องราคานี่คุยได้อยู่เนาะ
ต่อได้จ้า
ต่อรองได้คือเก่าซั่น ลำตัวนี่ยาวเป็นตะนายพี่น้อง ต้องย่างไปไกลเติบ จังสิถ่ายได้ ครับเบอร์โทรศัพท์เนี่ยน้องกาฟิว
ศูนย์เก้าแปด
ครับ
ห้าสี่ศูนย์
ครับ
สี่หนึ่งห้าสามจ้า
ยิงกลางมาหาน้องกาฟิวได้หรือว่าขี่รถมาเบิ่งเอาเลยพี่น้อง ไว้สาวท้องแรก ประกันท้อง แข้งใหญ่ขาใหญ่ บาดนี้สิพาพี่น้องไปเบิ่งราคาเกษตรกร ยังมีแม่สาวน้อยอีกตัวหนึ่ง กับพ่อพ่อกับตัวที่สองเป็นสาวน้อย มีซื้อบ่น้องกาฟิวนี่
ชื่อน้องใบบุญจ้า
น้องใบบุญ ความสูงเท่าใด
ร้อยยี่สิบหกยี่สิบเจ็ดนี่นะจ้า
สาวน้อย เป็นเท้าไปเลี้ยงอยู่พี่น้อง อายุได้จากเดือนแล้ว
ใกล้สิพอขวบแล้วล่ะจ้า
อัตลักษณ์ชัดเจนเด้อพี่น้อง เราเป็นสายใดน้องกาฟิวฮู้จักบ่
สายพัฒนานี่ล่ะจ้า สายบ้านบ้าน ควายบ้านบ้าน
สายเราสิเป็นสายดีอยู่ดอกเบิ่งอ่องคอเรา เป็นตาหู้อยู่เนาะ
รู้อยู่จ้า
ราคาเดี๋ยวเปิดไว้เท่าใดบาท
เปิดไว้ห้าสิบห้านี่ล่ะจ้า
ห้าหมื่นห้าพัน ราคานี่ต่อรองได้บ่
ต่อรองได้จ้า
ต่อรองได้มักสาวน้อยสาวใหญ่ มักตัวน้อยนี่ก็กิ้งกลางมาหาน้องกาฟิวได้มัก ตัวละโลเครื่องโลสองขีดติ
จ้า โลสองขีด
กิ้งกลางมาได้คือเก่าพี่น้องมาเบิ่งตัวจริงได้
โอ้ย
เปิดโทรศัพท์อีกจากรอบแน่น้องกาฟิว
ศูนย์เก้าแปด
ครับ
ห้าสี่ศูนย์
ครับ
สี่หนึ่งห้าสามจ้า
สั่นเก่าไว้สำนีก่อนพ้อกันคลิปหน้าสวัสดีครับ